ที่ขอบป่าลึกลับ หมูเด้งฮิปโปตัวน้อยผู้น่ารัก ยืนเคียงข้างกับนุ่มนิ่มกระต่ายขาวตัวเล็ก เพื่อนทั้งสองจ้องมองไปที่ป่าเขียวขจีที่แผ่กว้างอยู่เบื้องหน้า ความตื่นเต้นผสมผสานกับความกังวลเล็กน้อยในดวงตา นี่คือป่าที่ทุกคนพูดถึง ลึกล้ำลึกลับ และเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่เคยบอกเล่ามาก่อน
ว้าวดูสิตัวอะไรนะ
อ้ายนั่นมันแมลงปีกยักษ์เราต้องวิ่งหนี
มันแค่นั่งอยู่เฉยๆเหรอ คิดว่ามันอยากทักทายเราไหม
อาจจะนะ มันดูเป็นมิตรใช่ไหม
ในช่วงเวลาที่เงียบสงัดนั้น หมูเด้งและนุ่มนิ่มตระหนักได้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่โตและแปลกประหลาดจะต้องกลัว เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป หมูเด้งและนุ่มนิ่มก็ก้าวออกจากป่า วันนี้เป็นวันที่ยาวนานแต่หัวใจของเขายังคงสว่างไสว และเต็มไปด้วยความสุขจากการผจญภัยด้วยกัน
ไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้เราจะทำกันขนาดนี้นิ่มตั้งแต่ป่าลึกไปจนถึงด้วงยักษ์
<laughs> ตอนแรกกลัวมาก แต่พอเจอจริงๆ ก็อยากทักทายเฉยเลย
ใช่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 เธอพูดถูก บางครั้งนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็แค่เข้าใจผิด
ฉันดีใจที่ได้เธออยู่ด้วย การได้มีเพื่อนมันสนุกกว่าเสมอ
เราจะได้ผจญภัยกันอีกแน่